ที่รักทำเป็นเหรอคะน้ำพริกน้ำปลาหวาน
มันไม่ใช่น้ำปลาหวานมันเป็นน้ำพริกกับกะปิอ่ะ
ใส่กะปิหรือจะอะไรใส่กะปิสุดแท้
ไม่ใช่น้ำพริกสิ น้ำจิ้มมะม่วงอ่ะ
เนี่ยอะไรเนี่ย คนอยู่ไหนก็ไม่รู้
เดี๋ยวพี่ไอทำกันนะคะทุกคน
ค่ะได้เอาแล้วค่ะเมื่อกี้ใส่แล้วค่ะ
ชูรส
พริกป่นอยู่นี่ค่ะ
ไม่ใช่เอาพริกป่นให้
พริกป่นเหรอคะ
พริกป่นไม่มี
นี่เลยค่ะตั้งอยู่
เหรอ นี่ข้าวเต็มหม้อแล้ว
น้ำเปล่า
ได้ทำอะไรต่อ
ขาดน้ำเปล่าน้ำแม่น้ำเปล่า
โอ้โหนึกว่าจะรอตกปลา ไม่รอตกแล้วนี่ ได้ปลาเค็มมาจริงๆ
ไม่ได้กินไม่ได้ มันจะไม่ได้
น่ากินจังเลย เพราะอะไรเกิดอะไรขึ้นถึงต้องทำเพราะว่าที่นี่เขาอวดไปเยอะว่ามะม่วงปทุมอ่ะอร่อย
หอม
มะม่วงปทุมอร่อยกว่าหาดใหญ่ ก็เลยต้องทำ นี่
ไม่
ฉันลืมใส่อะไรสักอย่างไหมวะ
ผงชูรส รสดี
ได้ข้างบนอ่ะมึงนะ
น้ำตาล
เดี๋ยวกินข้าวตัง
น้ำตาลจะทำน้ำจิ้มได้ป่ะถ้าลืมใส่
ต้มมีน้ำยังไง
ไกลยังคะ
เฮ้ย
น่ากินว่ะ นี่
กิ
นไม่จะหอมไง
เอาชิมเหรอ
ใช่
ลืมคนไง
ไม่เตะอันนี้เตะเลย
ไม่คนไม่ได้
อันละ
ปลอมมากคือเข้าข้างแฟนหรือเปล่า
เอ้ยอร่อย
ปลอม
เบบี
ภูมิใจ
จึ้งว่ะ
ใส่พริกอีกนะพ่อไม่เผ็ดเลย
ใช่ไม่เผ็ด
ปลาหวาน
คิดว่าเผ็ดแล้วนะเมื่อกี้พ่อใส่พริกไปเยอะมาก
น้ำตาลไหนเดี๋ยว
ว้าแฟนฉันทำน้ำพริกน้ำปลาหวานเป็นว่ะใส่กะปิด้วยจึ้งเพราะความที่มะม่วงเปรี้ยวปทุมธานีอร่อย กระท่อมอร่อย
ใส่แล้วค่ะเมื่อกี้ได้แล้วค่ะ
นี่น้ำตาลทราย
ค่ะค่ะใส่แล้วค่ะ
ใส่แล้วใส่แล้วลุง
ไม่ใช่แต่ให้ดีสู้น้ำตาลที่ไม่ได้
แม่แจกหมดเมื่อวานหมดไปสอง
พี่หมอชิมก่อนเร็วว่าเผ็ดได้ยัง
เบบี
ทำไม
ได้แล้วค่ะ นี่อร่อยอ่ะที่รักอร่อยเหมือนที่รักเล อร่อยเหมือนที่รักเลยค่ะ
อยู่ข้างนอกบ้านคนอื่นเนาะ
อร่อยเหมือนที่รักเลยเบบี
เอาไปค่ะ
อร่อยลูก ไม่ได้คุยเนี่ย
เรื่องจริง ลูกเขยผ่านไหมผ่านไหม